สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคน วันนี้แม่น้องนะคะ พี่มินนี่กับน้องมิวเราสามคนจะมาทำสบู่กลีเซอรีนค่ะ
สบู่
คือสืบเนื่องจากมินนี่เริ่มโต เริ่มมีสิวใช่ไหมคะ อยากทำสบู่ใช้เองนะคะ วันนี้
ส่วนน้องจะคนหนูจะ
เราจะมาแนะนำสูตรสบู่ที่แม่น้องทำ เป็นสบู่โฮมเมดที่เราทำใช้เองปีละครั้งทำเยอะแล้วก็ใช้1ปีให้หมดไปเลย ถึงทำใหม่อันนี้หมดไปแล้วค่ะ ก็เลยต้องเริ่มทำทีนี้ ส่วนผสมของเรามีอะไรบ้างลูกสบู่
มี
มะขาม
มะขาม
ขมิ้นน้ำผึ้งเนาะ ส่วนผสมหลักจะมีเบสสบู่นะคะ อันนี้คือ
ใช่ค่ะ
ต้มเรียบร้อยละนะคะต้องใช้หม้อเซรามิกแบบนี้นะคะ
ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเบสสบู่ ถ้าใครอยากทำเองที่บ้านนะ ก็ search หาข้อมูลได้เบสสบู่กลีเซอรีน ซื้อได้ขายเป็นกิโลค่ะ สามารถนำมาได้ ส่วนประกอบหลักๆ ก็จะเป็น ส่วนประกอบที่เราเติมเข้าไป ในเรื่องของมะขาม ก็จะช่วยในเรื่องของ ทำให้หน้าขาวเพราะมันเป็นกรดนะคะ ส่วนน้ำผึ้งก็ทำให้หน้านุ่ม แล้วก็ขมิ้นเนี่ยมันก็จะลดการอักเสบก็ทำให้สิวยุบอะไรแบบนี้ค่ะ คุณสมบัติของเขานะคะ ทีนี้ก่อนที่จะผสมส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย แม่น้องจะพาวัด pH สิผสมทั้งหมดของเรา pH เท่าไหร่บ้างนะคะ เอาเริ่มที่มะขามเปียกเลยไหมลูก พี่มินี่จะจุ่มนะ จุ่มเท่าไหร่คะ อันนี้ค่า pH ของเรานะ อันนี้เป็นกระดาษ ลิสมัสนะคะ กระดาษที่ใช้วัด pH นะ วัดเสร็จจุ่มเสร็จเราก็จะมาดูว่า pH เท่าไหร่อะมะขามเท่าไหร่ลูก สีอะไรเอ่ย
มาเทียบดิ
เทียบหน่อย มะขาม
ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณ
เบอร์สี่
4มะขาม มาดูสิลูก
สี่ ค่ะ
มะขามค่ะ เนี่ยนะคะ มะขาม pH 4 ก็คือเป็นกรด pH ก็คือถ้า1ถึง6ก็เป็นกรดค่ะ ส่วน7จะเป็นกลาง แล้วก็ถ้า8ถึง14จะเป็นด่างนะคะ มะขามมันเป็นกรด เวลาเราทำสบู่มันก็เลยทำให้หน้าเราขาวมันกัดหน้าเรานิดนึงต่อไปน้ำผึ้ง น้องมิ้วจุ่มน้ำผึ้งนะว่าเท่าไหร่
อ้าวพี่
อันนี้ค่ะ น้ำผึ้งเท่าไหร่เอ่ย พอแล้วค่ะ แล้วรอแป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยว
ลูก
ประมาณนี้
ประมาณไม่ต้องใกล้มาก ประมา
ห้า
ณ
ห้า
5เนาะ โอเค
เป็นกฎ
เนี่ยค่ะสำหรับน้ำผึ้งนะ น้ำผึ้งก็จะ pH ประมาณ5โอเค ต่อไปเป็นเบสสบู่สิลูก เบสสบู่ pH เท่าไหร่ แม่ลองนะ อันนี้ร้อนแล้วค่ะ ส่วนมากนะ เบสสบู่นะ pH จะเป็นกลาง เพราะว่ามันเป็นค่า pH ที่เราใช้ได้อะ
นี่เป็นประมาณ 7
ก็จะประมาณ 6.8 ถึง 7 สบู่ประมาณเท่าไหร่คะ
7 อะค่ะ ประมาณ7
โอเค
8 8 7 7 8 7
ประมาณ
7
7 นะอันนี้นะคะ นี่ค่ะสำหรับเบสสบู่ค่ะ เบสสบู่ pH เท่ากับเท่าไหร่มิว
7 ค่ะ
7 ค่ะ ก็คือเป็นที่เราเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็ละลายเบสสบู่ที่เราชั่งอ๋อลืมบอกไปนะบอกสูตรก่อน อันนี้สูตรเป็นสูตรที่แม่น้องทดลองมาแล้วนะคะ ถ้าใช้มะขามมากกว่านี้สบู่มันจะไม่แข็งนะ มันจะเหลวๆนะ ถ้าใช้น้อย กว่านี้
มันจะแข็ง
ไม่ใช่ ความเป็นกรดมันก็จะแบบน้อยลงไง มันจะไม่ดีอ่ะ ก็คือสูตรตัวนี้ผ่านการทดลองมาหลายรอบละ โอเค มันโอเค เราก็เลยจะ นำมา เอาสูตรมาแนะนำค่ะ ก็จะเป็นเบส สมมุติว่าเบส 2,000 นะ น้ำผึ้งเท่าไหร่นะลูก 120
130นะ
ประมาณ 130 ส่วนมะขาม 240 เนาะ 220 เนาะ เมื่อกี้แม่บอกไป 220 มะขาม 220 แล้วก็ ขมิ้น 60 นะคะกลีเซอรีนเราก็ทำไปกับลูกได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยอันตรายนะคะ เดี๋ยวมันจะมีสบู่อีกที่เกิดจากปฏิกิริยา saponification อันนั้นน่ะพ่อแม่ต้องคอยใกล้ชิดเพราะว่ามันมีใช้ด่างเข้มข้นอันนั้นน่ะต้องดูแลใกล้ชิดอันนี้เราก็ทำไปกับลูกแต่ว่าเราก็ไม่ได้อันตรายมากก็สามารถทำไปด้วยกันได้นะคะต่อไปเป็นการผสมส่วนผสมนะ พอสบู่ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เบสสบู่นะ เราก็จะผสม พี่มีนขั้นตอนต่อไปเอามะขามเปียกลงไปเลยลูก
ในหม้อเลยเหรอ มะขามเปียกลงไปไงหนูขอทำได้ไหม
มะขามเปียกแล้วน้องมิวเตรียมรอน้ำผึ้ง
มันร้อนมันร้อน น้ำผึ้งใส่
มะขามเปียกก่อนใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่ แล้วก็เอาไอเนี้ยค่ะ
ขอคนได้ไหม
เอาลงให้หมดเลย มะขามเปียกลงให้หมดนะคะ มะขามเปียกเรียบร้อยแล้วนะต่อไปน้ำผึ้ง ตรงนี้เอาน้ำผึ้งลงเลยค่ะค่อยๆนะค่อยๆค่ะค่อยๆ เนี่ยค่ะ น้ำผึ้งนี่เขาจะหนืดค่ะน้ำผึ้งช่วยของ น้ำผึ้งเนี่ยมันจะหวานใช่ไหมคะพอหวานเสร็จเนี่ยนะคุณสมบัติของเขาคือเขาจะมีโมเลกุลของน้ำตาลเล็กมากซึ่งเวลาเราใช้อ่ะจะสามารถซึมเข้าไปในผิวเราทำให้ผิวเรานุ่มหน้านุ่มขมิ้นนะคะขมิ้นห้ามใส่ไปเลยนะมันจะจับตัวเป็นก้อนเราต้องผ่านตะแกรงแล้วก็ค่อยๆบด
แล้วเรา
ต่างแต่ว่าก็ค่อยๆ โอเคนั่นละค่ะช่วยกันอุ้ยสามัคคีคือพลังนะทุกคน
ค่อยๆ
นะคะนี่เป็นสบู่ มะขามขมิ้นน้ำผึ้งนะคะที่ พี่มินนี่กับน้องมิวทำตอนนี้กำลัง เป็นขั้นตอนของการใส่ขมิ้นแล้วนะคะตอนนี้พี่มินจะค่อยๆร่อนขมิ้นแล้วก็แม่น้องกับน้องมิวช่วยกันคน
แต่เวลาคนระวังโดนตรง
มันร้อน
นี้นะคะ
พี่มินเบาๆหน่อยลูกตอนนี้คือหอมมาก
น้องโดนนะ หอมจนน้องอยากกินอ่ะ
ไม่ใช่ขนมจีนนะคะทุกคนนี่คือสบู่ค่ะ คือมันหอมค่ะ หอมมากคือมัน
หอม
หอมกลิ่นของขมิ้นนะคะทุกคน อ่ะ
ขมิ้นคือหอมมาก
สีนี่คือสีของมะขามกับขมิ้นนะคะ โอเคค่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราดูเนื้อนะคะว่ามัน ละลายเข้ากันดีแล้วเนี่ยค่ะเราคนจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะไปเตรียมโมค่ะ
อะไร โมคืออะไรอ่ะ
โมคืออะไรทุกคนคือเป็น
แป้นพิมพ์
พลาสติกค่ะเป็นพลาสติกที่มันเป็นแม่พิมพ์อะแม่พิมพ์นั่นเองที่จะเทสบู่ลงไป
แต่ น้อง ไม่
นะคะ
น้องขอเป็นลายกระต่ายได้ไหมคะเอาอันเดียว
ได้ค่ะมันจะมีลายการ์ตูนด้วยนะ
นี่หนูเอาวันนี้หนูเอากระต่าย
หนูเอาอะไร มีคิตตี้ด้วยใช่ไหมลูก
ค่ะหนูเอามินเนี่ยนหนูชื่อมินนี่มีเพื่อนชื่อมินนี่
อ๋อหนูเอาคิตตี้มาดูหน่อยสิ
หนูเอาคิตตี้ นี่
นี่ค่ะนี่คิตตี้เขาจะเป็นโมอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักอย่างนี้นะ
ไม่ใช่หนูเอากระต่าย หนูเอากระต่ายกับคิตตี้ได้ไหม
ฝั่งนี้ต้องดูด้านนี้เนี่ยค่ะจะมีอะไรบ้าง
หนูเอา
โดเรมอน
ลิงกับ หนูเอาลิงกับมิน
มีโดเรมอนมีลิง
ไม่ใช่มินเนี่ยนสิ มันชื่ออะไรนะกระต่าย
มี อะไรเนี่ย
ซุปเปอร์แมน
มันไม่ใช่มินเนี่ยนอ่ะมันคืออะไร
อัลตร้าแมน
อันเดอร์แมน
วุ้นเตอร์แมน
อินเตอร์แมน บุนเตอร์แมน
คุณ <laughs> เนี่ยค่ะโมเขาจะน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ
แต่น้องจะเอาลายกระต่ายนะคะ
แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นโมอย่างเงี้ยค่ะเป็นก้อนหกเหลี่ยมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเวลาเป็นก้อน
ไม่เจ็บ
โมสำหรับผู้ใหญ่
สบู่ออกมา แต่เดี๋ยวเราจะเตรียมโมสักแป๊บนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเทสบู่ของเราลงโมค่ะสักครู่ค่ะ
ขอไป
pH เท่ากับ
นี่มันไม่เชิง
ประมาณ6เนาะโอเคมันจะใกล้ๆออกเขียวๆไหม
เนี่ยประมาณ7ไหม
ประมาณ7แล้วลูกก็คือ pH จะเป็นกลาง คือประมาณนั้นค่ะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการเทสบู่ ลงในแม่พิมพ์
เททุกวันเลยเหรอ
เดี๋ยวมินี่เริ่มเทลง ในโมแล้วค่ะ แข็งแล้วเดี๋ยวจะมาเริ่มแกะดูนะคะว่ามีรูปอะไรบ้างนะคะ มันก็จะเป็นรูปตามแม่พิมพ์ที่เทนะคะเนี่ยค่ะอย่างอันนี้ก็จะเป็นคิตตี้
อันนี้เป็นลายแมลงเต่าทองนะคะผีเสื้อแล้วก็ดอกไม้ค่ะก็ผึ้ง
มินี่แกะเลยก็ได้ค่ะลูก แกะออกมาเลยแกะวางตรงนี้นะคะ อ๋อไม่เหมือนกันนะ
อันนี้เป็นผู้หญิงอันนี้เป็นผู้ชาย
อ๋อหมีจะมีสองแบบค่ะจะเป็นหมีตัวผู้
อันนี้เป็นกระเทย
อ่า เออจริงด้วย
อันนี้เป็นผู้ชาย
กระเทยอันไหน
มีตรง ลวดลายแตกต่างกันนะหมีอะค่ะจะเป็นรูปของหมีรูปผึ้ง แล้วก็ มีรูปรังผึ้งแบบนี้ค่ะ มิวช่วยแกะนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นสบู่กลีเซอรีนนะคะที่ พี่มินนี่น้องมิ้วแล้วก็แม่น้อมช่วยกันทำนะคะ อันนี้แค่บางส่วนนะคะ ยังจะมีเหลือเป็นหกเหลี่ยมอีกเยอะเลย เพราะว่าเราทำปีละครั้งค่ะ เอาไว้ใช้ทั้งปี มันเป็นกลิ่นเป็นยังไงบ้างพี่มินกลิ่นเป็นยังไงบ้าง
กลิ่นหอม กลิ่นหอมมาก
กลิ่นเป็นยังไงคะ
หอมอ่ะคือหอมเหมือนขนม
กลิ่นหอมมันจะหอมน้ำผึ้งใช่ไหมลูก
ใช่เหมือนอยากกินเลย
อ๋อกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นของน้ำผึ้งแล้วก็มะขามก็ขมิ้นค่ะ ก็มันจะมีความพิเศษคือมันน่ารักค่ะ มันน่ารักแล้วทีนี้เด็กเขาก็จะอยากเอาฟอกหน้าน่ะ คืออยากรักษาความสะอาดของร่างกายนะคะ